มาจากจาละในบันบูห้าเก่าเช่าอีสาน มีเหตุข้องบูห้านตั้งแต่เดิมดังเข้า พ่อมาถึงบ้านเต่าโฮมกันส่งมาแต่งแปลงกระท่องแต่งเองขึ้นตั้งยอดหวย เพิ่นว่าในท้องนั้นประกอบด้วยครบเครื่องสักการ มีข้าวดำข้าวแดงข้าวขาวข้าวเหลืองมีพอ ทั้งเก็บค่ายขันหาผ้าข้าวหวานแต่ง ทั้งแพ้ว่าเหล่ากง มีพ่อกูสุดแนว บอลมวลแล้วคบกันส่งมา ผลพลาปากผู้แต่งเยี่ยงเพียงพอ ทั้งหูสร้างหูมาหมูหมาม่อนนี่ ดีดังแล้วจังมาดอกกล่าวนะโมสแล้ว พี่น้องเอ๋ย เชิญเด้อเปล่าเอาเทพยดาเจ้าลงมาเป่ามาปาด อัดทุกโลกพญาไพ่ไงหลีกหนีไก่เบ็ด เว้นกับตองของหายามาพา ผูเขตเบืองให้มาป้องคูสุภาพแน่เด้อ ครับพี่น้องครับนี่คือพิธีกรรม ที่ใส่ในการแต่งแก่เสียเคราะห์ของลูกหลานลูกเต่าเยาวชนพร้อมด้วยพี่น้องชาวสาวัตถีที่ได้ถือเป็นหลักปฏิบัติกันมาเยาวนานในช่วงของบุญมหาสงกรานต์ในพิธีการของการแต่งแก่เสียเคราะห์เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า เสตุจงมาหับเอาเคราะห์นี้ให้หายไปจากเมืองบน ขนเคราะห์จากเมืองคนหนีไปเมืองป่า ต่อจากนี้เมื่อนาเคราะห์ยาให้เห็นเข็นยาสิมาไก่ สิบปีเต่าอย่ามาพ่านเก้าปีเคราะห์อย่ามาพ่านโอมชัยยะ มหาชัยยะสวาหาสาธุ สาธุ สาธุเด้อ พี่น้องให้ตกบนบันหันมาฟังหมอลำต่อเชิญเอาแม่เอาพอม้วนทั้งญาติพี่น้องผู้มาจ้องถลับชมเพิ่นว่าสาวัตถีเฮาบ่ได้เลิกลมบ่อยเสื่อมสูญหายมรดกตายายของดีมุ่นเข้ามาฟังเอาเด้อท่านมรดกอีสานหรือชาวบ้านเอิ่นลำเลืองสืบทอดมาต่อเนื่องถึงเท่าอายุคน ไผกะซาจนจนหมอลำเก่าพันปี มีคติสอนใจถอดจากใบล้านน้อยผู้มาคล้องก้อยถ่ายอย่าให้เสียเวลาเสียที่ท่าสิได้เปล่ามาเด้อพวกหมู่เจ้ามาฟังบันสิวากลอนหมอลำพันปีคุณยิ้มสมฤดีกุลชโมลินเป็นผู้ทายทอดให้พี่น้องได้ฟังมวลมวลในสำหรับมื้อนี้ครับ
อภิวันธนาน้อม พร้อมทั้งจากขมา ก่อน ไป อ่อนแสงโชดชั่ว ปวงชนทางมานั่งมอง วันนี้ งานของพ่อแม่พี่น้องให้สมดังมโนบัง พอพลังศรัทธา มาแต่งบุญคุณแก้ว เปิดสู่แนวเตรียมพร้อมไทยท่านแจกบ้านสาธุทั้งทอดไทยบุญสิได้เมื่อหลัง มโนเรื่องพันตัง ให้สมดังปรารถนา ส่วนโสตมาฟังลำกับพำตาพดาตัง การฟังลำในวันนี้อาโหสีไม่มีก่อน ลำจากก่อนบ่ทันแจ้งเสียงกะแห่งอ่อนบ่ลง ผู้ฟังเอ้ยการทางลำเม่นเพิ่นซาโป่งโป่งกะยังพาผิดไป เคยเสียวสีเป็นการที่ละเอียดปักของว่าศาสนาโอดมนอพุทโธ ลำบุญเดือนหาจุดสงกรารมวนซื่นบุญเดือนหาจุดสงกรารมวนซื่นมีของลำแหลบบอนโยย้อนมวนยินยินของของอ้อยอินเสียง